ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้า ไตรบังสกุล พิธีทอดผ้าไตรบังสกุลจะมีทั้งหมด 5 ชุด ในการทอดผ้าไตรบังสกุลจะแบ่งเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 2 ไตร ชุดที่ 2 2 ไตร และก็ชุดที่ 3 1 ไตร แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพิธีทอดผ้า มหาบังสกุล ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่ 1 ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญคุณตาเต็มศรีศาลา ข้าราชการบำนาญ อดีตเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นน้าของครอบครัว และเรียนเชิญผู้ใหญ่รัศมีแหล่งสนาม ผู้ใหญ่บ้านบ้านจานเหนือหมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งเขาหลวง เป็นผู้ทอดผ้าไตรในชุดที่ 1 เรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระปานวรินทร์อนุพุทโธ วัดป่าดอนเดือ พระทองคำสิทธิกาโม วัดโสพลวิหาร
นิมนต์ครับ
เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลในชุดที่ 1 กราบนิมนต์ครับ
ครับขอบพระคุณคุณตาเต็มศรีสลาและท่านผู้ใหญ่รัศมีแหล่งสนาม ที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพ
กราบขอบพระคุณคุณตาเต็มศรีสลาและท่านผู้ใหญ่รัศมีแหล่งสนาม
ทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่หนึ่ง
ที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพ
ต่อไปเป็นพิธีทอดผ้า
ทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่ 1 ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่ 2 ขอกราบเรียนเชิญคุณยุพดียิ่งกำแหง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลเสลภูมิ และผู้อำนวยการคันชิตงามไพศาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมะบ้า เรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระอ่อนสาเขมิโย เจ้าอาวาสวัดป่าดอนน้ำคำ พระครูประดิษฐ์ธรรมโสพล เจ้าคณะตำบลมะบ้า เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลในชุดที่สองกราบนิมนต์ครับ ขอบพระคุณคุณยุพดียิ่งคำแหง และผอ.คันชิตนามไพศาลนะครับที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่สอง ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลนะครับในชุดที่สาม ขอกราบเรียนเชิญ นายเฉลิมศักดิ์ทองพาด กำนันตำบลมะบ้า ทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่สามเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระครูบูรพาธรรมบัณฑิต วัดป่าหนองโมงอำเภอหนองพอก เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลในชุดที่สามกราบนิมนต์ครับ ครับขอบพระคุณท่านกำนันตำบลมะบ้า ท่านกำนันเฉลิมศักดิ์ทองพาดนะครับที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพ ทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่สาม ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้า ไตรมหาบังสกุลซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างยิ่ง จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า ท่านแสนคมบุญเจริญ ผมใคร่ก่อกราบเรียนเชิญประธานฝ่ายฆราวาส ทอดผ้าไตรมหาบังสกุล กราบเรียนเชิญนายแสนคมบุญเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า ทอดผ้า ไตรมหาบังสกุลกราบเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระครูสิริธรรมโกวิท เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุลกราบนิมนต์ครับ และกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสิริธรรมโกวิท เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง วางดอกไม้จันทร์ ประธานฝ่ายสงฆ์ และต่อด้วยท่านนายกแสนกรมบุญเจริญนะครับวางดอกไม้จันทร์ไว้อาลัยและกราบนิมนต์ คณะสงฆ์สามเณรทุกรูปวางดอกไม้จันทร์ไว้อาลัยให้กับผู้วายชนกราบนิมนต์ครับ หลังจากที่พระสงฆ์และสามเณรได้วางดอกไม้จันทร์ ไว้อาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ วางดอกไม้จันทร์นะครับไว้อาลัยให้กับแม่อู๊ด ศรีสนอง ในนามเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ กราบขอบพระคุณ
แขกบ้านอื่นขึ้นกว้างเลยเข้า
ผู้ที่ได้มีจิตศรัทธาในการร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ผู้ที่ได้นำพวงหรีดมาไว้อาลัยให้กับ แม่อู๊ด ศรีสนอง ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรภายในหมู่บ้านต่างจังหวัดต่างอำเภอ และก็ต่างประเทศ ซึ่ง กัลยาณมิตร ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็รู้สึกใจหายในการจากไปครั้งนี้ และได้ร่วมกันทำบุญ มาหลายท่าน ต้องกราบขออภัยที่ไม่ได้อ่านรายนาม เนื่องจากว่ามีจำนวนมาก ในนามเจ้าภาพกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทุกท่านได้วางดอกไม้จันทร์ไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพรับประทานอาหาร ที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมทำบุญในวันนี้ หลังจากที่ผู้มีเกียรตินะครับได้วางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญนะครับญาติมิตรนะครับร่วมบันทึกภาพก่อนนะครับก่อนที่จะประชุมเพลิง นะครับ บันทึกภาพ หน้าฌาปนสถานก่อนนะครับไว้เป็นที่ระลึก ของที่ระลึกวันนี้เป็นเจลล้างมือแอลกอฮอล์ 70% นะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงการระบาดของโรคติดต่อก็คือโรคโควิด -19 ยังไงฝากแขกผู้มีเกียรตินะครับในการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข การเว้นระยะห่าง 1.5 ถึง 2 เมตร งดการไปในที่ชุมชนแออัดหากไม่จำเป็น สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ สังเกตอาการไข้ตัวเอง หากมีอาการไข้ งดการไปทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น แล้วประเมินความเสี่ยงของท่าน ผ่านแอปหมอชนะ นะครับ ก็จะเป็นมาตรการที่สามารถป้องกันเราได้ ครับ เรียนเชิญโรแลนด์โฟโต้ ครับเราบันทึกภาพนะครับร่วมกันนะครับช่างภาพนะครับ เชิญครับ อาลีถังนะครับครอบครัวนะครับน้าหลายนะครับ บันทึกภาพร่วมกันนะครับหน้า ฌาปนสถานครับ
สักครู่นะครับ หลายๆเฟรม โอเคครับ
สองขอขวานท่าหนึ่ง หนึ่งสอง นั่นแหละนั่นแหละ เอาละรอละละหนึ่งสอง
เตอร์ด็อกเตอร์นะ เตอร์ด็อกเตอร์นะ เตอร์ด็อกเตอร์นะแต่ว่าถ่ายรูปไหม เนี่ยเอาจากเขามาให้
โอลาล่าถึงรางวัลที่หนึ่งแง่โอลาล่านะ
ใจดีต้องใจใช่ไหม
โอลาล่าเสือไปแล้ว
แก้วเราแก้วยังฟังแก้วเลย
แก้วเนาะ